ท่านผู้ชมรักแม่มันไม่ใช่มีแค่วันนั้น วันพ่อท่านผู้ชมรักพ่อ มันไม่ใช่มีแค่วันนั้น วันเกิดเพื่อนก็เช่นเดียวกันครับ เราไม่ได้รักกันแค่วันสำคัญ
วัดลาดปลาดุก
แต่เรารักกันทุกวัน
หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้า
และเราจะรักกันตลอดชีวิตนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆเพื่อน
ลิเกมาเพียบเลย
รักรักอยู่แล้ว
มีเพื่อนอยู่ข้างล่างอีกคนหนึ่งปรับเครื่องเสียงอยู่นะครับตอนนี้
ครับเอ่ออีกคนนึงนะขาดไปวันนี้ไม่ได้ขึ้นมาเวทีมา
ปรับเครื่องเสียง
ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณน้องชายนะ
ครับ
น้องเอเจ้าของเวที
ครับ
อ๋อน้องเอ
มามา
มาช่วย
เวทีน้องเอเครื่องเสียงของคุณนิดเอกพลจาก
มา มาใน
ใช่ใช่
นครปฐม
รานามาในราคาช่วย
จิ้มเกมชื่อ
ช่วยจริงๆ
แต่เอกพงศ์
อ่ะขอเชิญขอเชิญคอนวอยแล้วก็
เอกพงศ์ ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ขอบคุณ
ไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้น
ขอบคุณน้องเอที่มากันในราคาช่วย
ขอบคุณเอกพงศ์ที่เออขอบคุณ
เจ้าของเวทีขอบคุณพระเอกพี่ชายน้อง
ที่มาในราคาเต็มนะฮะ
อ่า พี่นิดเอกพงศ์มาช่วยเหมือนกันนะครับนะ
เอามาช่วย
แล้วก็ขอบคุณวงดนตรีปี่พาทย์คู่ใจครับสอสิริมงคล
สอสิริมงคล
ครับ
พี่เอสพี่อ้อยพ่อครัวแม่ครัวทุกท่านก็เหนื่อยขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้ทุกท่าน
ใช่
สุดยอดครับ
นะครับนะขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณทุกท่านแล้วก็เพื่อนศิลปินด้วย
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ศิลปินยังไม่กลับไปไหนที่ยังไม่
ขอบคุณทุกท่านครับ
ยังยัง
ร้องเพลงเดี๋ยวเขาจะได้ร้องทุกคน
ท่านที่ยังไม่ร้องยังอยู่นะครับนะ
ครับ
แล้วพนักงานจากชิฟฟี่นี่เขายังไง
ไม่ใช่ อันนี้บ้านบ้านของคุณหนูรักแท้ ครับผม อันนู้นก็บ้านบ้านบ้านของ เอ เอฟ ซี ขอเสียงบ้าน เอ เอฟ ซี หน่อย
เนี่ยช่วยนะเนี่ยช่วย
เอ เอฟ ซี มีแค่นี้เหรอ เอ เอฟ ซี
อันนี้ อันนี้สาขาย่อยสาขาย่อย
บี เอฟ ซี
โอ้โห
อายอายเขาไหม
ขอเสียงยอม
อายไหมเนี่ยยอมยอมก็ได้ยังไงเนี่ย
ป้าป้าพอแล้วเส้นเลือดขึ้นแล้วป้าพอ
ยอมก็ได้ไงอ๋อ
ขอเสียงจากบิ๊กซีครับบิ๊กซี
ไปซื้อของเหรอ
ปิดแล้ว
ขอเสียงจากบ้านราชันหน่อยเร็ว ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่มาจากทุกบ้านเลยนะ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
นะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ
อ่ะเพื่อนๆที่ลงคิวไว้เดี๋ยวร้องต่อกันเลย
ใช่ครับ